สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง ชาไทย ชาเขียว กาแฟโบราณ สูตรแก้ว16ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ